กฎเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าจะได้มาอุบัติเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้ จะมีอยู่ในช่วงอายุไขของมนุษย์ขาลงเท่านั้น และอายุไขของมนุษย์ไม่เกิน 100,000 ปี และมีอายุไม่ต่ำกว่า 100 ปี จากนี้ไปอายุไขของมนุษย์ก็จะลดลงเรื่อยๆ 100 ปีลดลง 1 ปี เมื่อมนุษย์มีอายุไข 50 ปี พระพุทธศาสนาก็จะสิ้นสุดลง นับจากนี้ไปอีก 6,000 กว่าปี มนุษย์จะมีอายุไข 10 ปีตาย ในยุคนั้น หนุ่มสาวจะแต่งงานกันเมื่อมีอายุ 3 ปี ตั้งครรภ์ 3 เดือน นับจากวันนี้ไปถึงวันนั้นยาวนาน มนุษย์ทั้งหลายทั่วโลกจะมีอายุไขอยู่ในช่วงเดียวกันทั้งหมด นี้เป็นหลักพุทธศาสตร์ ถ้าหากชาวพุทธได้ศึกษาในพระพุทธศาสนาดีแล้วจะรู้เรื่องนี้ดี ที่ฝรั่งจะทำให้อายุไขของมนุษย์ยืนยาวออกไปนั้น เป็นความคิดความเห็นของท่านเหล่านั้น เมื่อหลักพุทธศาสตร์กับหลักวิทยาศาสตร์ไม่ตรงกันอย่างนี้ เราจะเชื่อฝ่ายไหน ให้เราวินิจฉัยใช้สติปัญญาคิดพิจารณาในเหตุผลและตัดสินใจเชื่อด้วยตัวเองก็แล้วกัน เมื่อถึงยุคมนุษย์มีอายุไข 10 ปีตาย จะเกิดกลียุคเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมยุคใหม่ เป็นสังคมมนุษย์ที่มีอายุไขขาขึ้น ก่อนจะเกิดสังคมมนุษย์ในยุคใหม่จะเป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์ในยุคนั้นๆ ทุกคนไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป จึงฆ่ากันด้วยอาวุธต่างๆ เห็นกันอยู่ที่ไหนจะฆ่ากันในทันที ไม่มีใครยอมใคร ผัวเมียและทุกๆคนจะมีความเห็นว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ก่อนที่จะเกิดกลียุคประมาณ 10 ปี จะมีเทพอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมาสืบทอดสังคมในยุคนั้น จะพากันลงมาเกิดในสังคมที่มีอายุไข 10 ปีนี้มากมาย แล้วจึงได้เกิดกลียุคขึ้น กลุ่มเทพที่เกิดมาก็พากันหลบหนีไปอยู่ที่ปลอดภัย ปล่อยให้พ่อแม่ญาติทั้งหลายฆ่ากันตายหมดแล้ว จะมีฝนตกลงมาชะล้างซากศพ คราบเลือดกลิ่นคาวที่ตกค้างในผืนแผ่นดิน ไหลลงสู่มหาสมุทรสุดสาครจนหมดสิ้น จากนั้นจะมีลมพัดเอาแก่นคู่แก่นจันทร์อันเป็นทิพย์ที่หอมหวนอบอวลลงมาจากสวรรค์โปรยลงมาเป็นบรรยากาศที่บริสุทธิ์พร้อมด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ในสมัยครั้งนั้น จากนั้นหนุ่มสาวทั้งหลายที่ไปหลบภัยกลียุคในป่าเขา ก็พากันออกมาสู่สถานที่เดิมเป็นหมู่ใหญ่ และมีหลายกลุ่มแต่ละกลุ่มล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีคุณธรรมด้วยกันจึงจัดตั้งหัวหน้าเป็นผู้นำทำพิธีจัดคู่หนุ่มสาวเหล่านั้นให้เป็นผัวเมียกันตามประเพณีในยุคนั้นแล้วพากันรักษาศีลกรรมบท10อย่างสมบูรณ์เคร่งครัดในวงเล็บศีลกรรมบท10แบ่งเป็น3หมวด 1. กายกรรม3 2. วจีกรรม4และ 3. มโนกรรม3วงเล็บปิดลูกหลานที่เกิดมาก็พากันรักษาศีลกรรมบท10สืบทอดต่อกันมายาวนานถึง100ปี จากนั้นอายุไขได้เพิ่มขึ้น1ปีเป็น11ปีตาย100ปีอายุไขเพิ่มขึ้น1ปีเป็น12ปีตาย อายุไขเพิ่มขึ้น1ปีต่อ100ปีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมนุษย์มีอายุไขเพิ่มขึ้น20ปีตาย50ปีตาย100ปีตาย 1,000 ปีตาย 10,000 ปีตาย 100,000 ปีตาย1 ล้านปีตาย เมื่อมนุษย์มีอายุขาขึ้นนี้จะไม่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้นในโลกนี้เลย ให้เราคิดคำนวณดูเองว่านับแต่มนุษย์มีอายุไข10ปีตาย100ปีเพิ่มขึ้น1ปีจนมนุษย์มีอายุไข1 ล้านปีให้เราคิดคำนวณดูว่ามีความยาวนานกี่ปีในช่วงนี้จะเป็นสุญญกัปเป็นกัปที่ว่างจากพระพุทธศาสนายาวนานทีเดียวสังคมมนุษย์ก็เพิ่มขึ้นและอยู่ร่วมกันอย่างมีสุขในยุคนั้นๆเมื่อถึงยุคที่มนุษย์มีอายุไข1 ล้านปีจะเกิดอาเพศเกิดขึ้นมนุษย์ทั้งหลายจะเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตอันเป็นอยู่ที่ยาวนานมีความเห็นเป็นอย่างเดียวกันชีวิตจึงได้เกิดความแปรผันลดลง100ปีอายุไขลดลง1ปีลดลงเรื่อยๆเป็น 900,000 ปีตาย 800,000 ปีตาย 100,000 ปีตายในช่วงที่มนุษย์มีอายุไข 100,000 ปี จะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้ได้ ถ้าอายุไขของมนุษย์เกิน 100,000 ปีขึ้นไป จะไม่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้นในโลกนี้แต่อย่างใด ถือว่ามนุษย์ในยุคนั้นยังมีความเพลิดเพลินในความเป็นอยู่ของชีวิต มีความสุขสบายในลาภยศสรรเสริญ และมีความสุขในกามคุณ ไม่มีความทุกข์ใดๆ ด้วยเหตุดังนี้ จึงไม่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้น ยุคศาสนาพระศรีอาริยเมตไตร จากนั้นอายุไขของมนุษย์ก็ลดลงเรื่อยๆ ลดลงจนมีอายุ 80,000 ปีเป็นอายุไข ในช่วงนี้เอง พระศรีอริยเมตไตรจะได้มาอุบัติเกิดขึ้นในโลก ผู้ที่ได้บำเพ็ญบุญบารมีมาแล้ว ก็จะได้มาเกิดในยุคนี้ทั้งหมด หรือผู้ได้บำเพ็ญบุญบารมีในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์อื่นที่ผ่านมา มีความปรารถนาขอให้เกิดร่วมศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ก็จะได้มาเกิดร่วมกันในยุคนี้ทั้งหมด แล้วจะได้ฟังธรรมจากพระศรีอริยเมตไตร จนได้เกิดปัญญาญาณอย่างรู้ในสัจธรรมตามความเป็นจริง ผู้มีบารมียังไม่สมบูรณ์ ก็จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้า ขั้นพระโสดาบัน ขั้นพระสกิทาคามี ผู้มากบารมีมาก ก็จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ก็จะได้ไปเกิดเป็นพรหมชั้นสุทธาวาสชั้นใดชั้นหนึ่ง เมื่อถึงกาลเวลาก็จะได้นิพพานในชั้นพรหมนี้ต่อไป เมื่อผู้มีบารมีที่สมบูรณ์แล้วก็จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เข้าถึงพระนิพพานตามพระศรีอริยเมตไตรไป ในการครั้งนั้น ในยุคนั้นพระศรีอริยเมตไตรไม่ได้วางศาสนาเอาไว้เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เพราะผู้มีบารมีที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าได้บรรลุธรรมตามพระศรีอริยเมตไตรไปทั้งหมดแล้วเราอาจเป็นคนหนึ่งที่ได้บรรลุธรรมตามพระศรีอริยเมตไตรไปก็เป็นได้ ในยุคปัจจุบันนี้มีผู้ปรารถนาไปเกิดร่วมศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรเป็นจำนวนมาก ขอให้สมปรารถนาในหมู่ศรัทธาทั้งหลายด้วย แต่ทว่าเพียงปรารถนาอย่างเดียว ไม่บำเพ็ญบารมีเอาไว้ ก็จะไม่สมความปรารถนาแต่อย่างใด จงพากันบำเพ็ญทานรักษาศีลห้าศีลแปดเข้าไว้ หรือภาวนาปฏิบัติให้เกิดสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ให้ถูกต้อง เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาจนถึงองค์ปัจจุบัน และพระศรีอริยเมตไตร หรือพระพุทธเจ้าองค์ที่จะได้มาอุบัติเกิดขึ้นในอนาคตภายภาคหน้า หลักคำสอนก็จะเริ่มต้นจากสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนี้ด้วยกันทั้งนั้น จึงเป็นการเริ่มต้นในการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ในยุคนี้มีผู้เขียนวิธีการปฏิบัติเอาไว้ มีหลายวิธีด้วยกัน หนังสือแต่ละเล่มก็ได้อ้างอิงว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยกันทั้งนั้น ทำให้หลายคนในยุคนี้เกิดความสับสน การปฏิบัติจะเอาวิธีไหนกันแน่ จึงเกิดความลังเลไม่แน่ใจ ผู้ปฏิบัติธรรมในยุคนี้ส่วนมากจะมีความเห็นว่าต้องเริ่มต้นจากการทำสมาธิก่อน และสอนกันอย่างนี้เป็นจำนวนมาก สอนกันว่านั่งสมาธิไปเถอะ เมื่อจิตมีความสงบแล้ว จะมีปัญญาเกิดขึ้นเอง นี้เป็นคำสอนที่ไร้เหตุผล ผู้สอนไม่ได้อ่านประวัติพระพุทธเจ้าเลย หรืออ่านอยู่ก็ตีความในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ถูกต้อง ไม่เป็นไปตามแนวทางในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสเอาไว้ เช่น ในความหมายที่ว่า นั่งสมาธิให้จิตมีความสงบ แล้วปัญญาจะเกิดขึ้นนั้น ในวิธีการสอนอย่างนี้ไม่มีตัวอย่างในสมัยครั้งพุทธกาลเลย พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนใครในที่ไหนแต่อย่างใด ทำไมในยุคนี้จึงสอนกันในลักษณะนี้ ผู้สอนอาจจะได้ไปอ่านประวัติตอนที่พระองค์ไปทำสมาธิอยู่กับดาบสทั้งสอง แล้วตีความหมายไปว่าพระพุทธเจ้าทำสมาธิมาก่อนอย่างนี้หรือ ที่พระองค์ทำสมาธิมาก่อนก็จริง แต่เมื่อจิตของพระองค์มีความสงบเป็นสมาธิอย่างเต็มที่แล้ว ปัญญาของพระองค์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแต่อย่างใด ทำไมการทำสมาธิของพวกเราในยุคนี้จะมีความสงบอันยิ่งใหญ่ยิ่งไปกว่าพระพุทธองค์ ปัญญาจะเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือ การตีความหมายในคำสอนของพระพุทธเจ้าสับสนโยงกันไปโยงกันมา จึงได้เกิดปัญหาขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายในยุคปัจจุบัน การภาวนาปฏิบัติทุกคนก็ว่าจะทำตามเยี่ยงอย่างในคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อภาวนาปฏิบัติจริงกลับไม่เป็นไปตามคำสอนของพระองค์แต่อย่างใด แต่ไปเอาเยี่ยงอย่างของพวกดาบสฤาษีกันทั้งนั้น มีดาบสฤาษีองค์ไหนที่ทำสมาธิให้จิตมีความสงบแล้วมีปัญญาเกิดขึ้นบ้างเล่า ถึงพระองค์จะเคยทำสมาธิมาก่อนในช่วงนั้น พระองค์ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแต่อย่างใด ในนามก็เป็นพระสิทธัตถะภิกขุเท่านั้น แม้พระองค์ได้บำเพ็ญปัญญาบารมีมาแล้วอย่างสมบูรณ์ เมื่อพระองค์ทำสมาธิจิตมีความสงบถึงที่สุดแล้ว ปัญญาที่พระองค์เคยบำเพ็ญมา ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแต่อย่างใด ให้เราทั้งหลายไปศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้าเสียใหม่ และตีความหมายในคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ ให้เป็นไปในหลักสัมมาภาคปฏิยัติที่ถูกต้อง แล้วนำมาปฏิบัติก็จะเกิดเป็นสัมมาในภาคปฏิบัติ อันเป็นแนวทางที่จะเข้ากระแสแห่งมรรคผล นิพพานต่อไป